จริงไม่รู้บ้านเราเป็นไรอาจารย์คะคือไปถึงนี่ต้องผัดข้าวผัดค่ะอาจารย์คะ
แสดงให้เห็นว่าคุณอนุทินเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดหมดเลยเพราะฉะนั้นการตัดสินใจก็ผิด
วันเดียวกันนั้นเนี่ยที่คนหาดใหญ่จมน้ำกันอยู่เนี่ยคุณอนุทินไปอยู่ในวอลลุ่มพรรคตัวเองทำอะไรคะรับคุณวราวุฒิศิลปะอาชาพรรคประชาชนก็เปิดตัวแคนดิเดตคนเป็นนักการเมืองอ่ะถ้ามันมีหัวใจที่เป็นห่วงประชาชนหลายอย่างอ่ะมันอาจจะยกเลิกไปก่อนได้
ถ้าเป็นคุณหรือคุณคิดว่าดีที่สุดเนี่ยคุณอนุทินควรลาออกหรือเปล่า
ลาออกณเวลานี้เนี่ยมันจะทำให้สภาเนี่ยก็จะต้องไปเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่ จะเกิดปัญหาทางการเมืองแทรกซ้อนเข้ามาในลักษณะเดียวกันเลยสมมุติวันนั้นเนี่ยคุณแพทองธารบอกโอเค ฉันลาออกแล้วเดี๋ยวให้สภาเลือกฉันกลับมาใหม่
ถ้าในแง่ของคุณอุ๊งอิ๊ง ผมคิดว่าการไม่ลาออกเนี่ยไม่ฉลาดผมก็คาดผิดผมนึกว่าเขาฉลาดกว่านี้แสดงว่าเขาโง่กว่าที่ผมคิดเยอะ